ดูหมอกด้านบนสิ ตอนนี้กำลังขับขึ้นไปหาโรงแรม หมอกตรงนู้นเยอะเลย ถนนเขามีแต่หักศอกทั้งนั้นเลยอะโรงแรมมันจะขึ้นไปอยู่อะไรสูงขนาดนั้นเนาะบนภูเขาแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกเจ็บหูมากเลยอะ เพราะมันขึ้นมาสูงมาก หูอื้อมากเลย
Om 500 meter, ta til venstre.
โอ้ย
Ja.
ยาทบ เป็น
Ta til venstre.
หาทินเบนสตาเอาเลี้ยวซ้าย ฮะ โอ้ยโค้งหักศอกพี่น้องเลย อเดเดน
Gaustablikk.
อเดเดน Hotel
Nei.
อ้าวอีกแก นึกว่าตรงนี้โรงแรมไม่ใช่ ไปอีก1 กิโลวัดซาน ขึ้นไปอีก
Det er 6 minutter til.
โอ้ย โอ้เออเขาอยู่กันเยอะนะนู่นเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าบ้านคนหรือว่าหิตนะหรือว่าบ้านพักร้อน บนเนินเขาอะ
Her er veldig mye hytter her, vet du.
เนี่ย อเดเดน
Nei, jeg tror ikke det er. Ikke. Nei, det er enda litt til.
ถามว่านี้ใช่ไหมก็บอกว่าไม่ใช่ คันจะเดลากันนิดอ๋อสงสัยกำลังสร้าง <laughs> บอกไม่ใช่อยู่ตรงไหนล่ะคะ โอ้ยฝั่ง ดูนะข้างบนกำลังสร้างอะไรเยอะแยะเลย
Det er så koselig å sitte på balkong.
นู่น น่าจะเป็นบ้านพัก
Nei, masse hytter.
บ้านพักตากอากาศเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาอยู่ทำไมบนเขาเนี่ย พรุ่งนี้ป้าจะขึ้นกระเช้านี่แหละ ขึ้นไปยอดเขาเนี่ย อาจจะเป็นหลังคาเหลืองๆนู่นก็ได้นะ
Det er bare sånne hytter med sånn gress på taket, vet du.
เห็นไหมเนี่ย บ้านพัก หลังคามีแต่หญ้า Liker du å bo i hytta?
Ja, jeg tror ikke det er noe sånn voldsomt stas å ha hytte.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ โอ้ย นี่บนภูเขานะ
Blikket, det var det hotellet der.
เด่นเหรอ
Nei. Nei, det var ikke det. Det er litt videre. Gaustad skisenter. Det hotellet der, det kosta for to netter 4005.
อืม โอ้โหแพงมากเลยค่ะ
Og det vi skal på nå, det kosta 2003 da.
โรงแรม 2 คืน 4,000 โคน ถามว่าอยู่เลยอยู่ไหม ไม่อยู่เด็ดขาด
Her.
Du er fremme.
เด่นเหรอ
Ja.
ถึงแล้วค่ะ โรงแรม
Ja, hvor er alle bilene?
โรงแรมเล็ก
Mm.
ๆ แขกเยอะนะจักรยานเพียบเลยเนี่ย
Det samme det.
นี่คือโรงแรมที่จะพักตรงนี้นะคะ 2 คืน
Mm.